สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงชัชชุอรโมกศรีนะครับ ที่หลายๆทีมก็ต้องปิดเธอให้ได้ เพราะแน่นอนว่าเธอเป็นตัวทำแต้มของไทยที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับ ถ้าหยุดเธอไม่ได้ก็ยากครับที่จะเอาชนะทีมไทย ซึ่งมีสัมภาษณ์ของโค้ชแคนาดานะครับ ที่เขาก็ออกมายอมรับเลยว่าได้มีการนำข้อผิดพลาดจากตอน วี เอ็น แอล นะครับ มาฝึกซ้อมกันอย่างหนักหน่วง ซึ่งหนึ่งคนที่เขาจะต้องปิดให้ได้ก็คือชัชชุอรโมกศรีนั่นเองครับ แล้วโค้ชแคนาดาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าปิดเธอคนนี้ไม่ได้ เราก็จะเล่นเกมลำบาก แต่ถ้าปิดได้ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น ซึ่งเมื่อวานแคนาดาก็ปิดชัชชุอรได้จริงๆครับ งานนี้เราก็ต้องมารอดูกันครับว่าโค้ชด่วนจะมีการแก้เกมยังไง เพราะตอนนี้หลายๆทีมเริ่มที่จะจับทางแล้วก็ปิดสาวไทยคนเก่งของเราได้จริงๆ ก็เชื่อว่าทีมไทยของเราน่าจะมีการปรับเกมกันแน่นอนนะครับ อย่างดุเดือด เพื่อให้สามนัดที่เหลือนั้นปังที่สุด เราก็ต้องรอเอาใจช่วยสาวไทยทุกคนกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม